สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ แล้ววันนี้ค่ะเรนจะพาทุกคนมาดูผลงานการติดตั้งนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ ของรถ Mitsubishi Xpander นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง มาดูกันที่ฟังก์ชันแรกนะคะด้านนี้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดข้างคนขับค่ะ เมื่อเราเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่ก็จะมีไฟสีส้มแบบนี้ติดขึ้นมา สามารถสั่งงานได้ทั้งเปิดและปิดนะคะ เดี๋ยวนำมาเปิดให้ดู โอเคฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลงานการติดตั้งของช่างมืออาชีพของที่ร้านนะคะ เก็บสายไฟเรียบร้อยสวยงามค่ะ ต่อไปด้านนี้นะคะ จะเป็นปุ่มปิดฝาท้ายค่ะ สามารถสั่งปิดฝาท้ายนะคะ แล้วก็มี safety เป็นระบบกันหนีบค่ะ แต่ฝาท้ายก็จะนิ่งลงไปแบบนี้ไม่เจ็บเลยนะคะ เป็น safety ของฝาท้าย โอเค ปิดให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้นะคะก็จะปิดลงไปนิ่มๆแบบนี้เลย ต่อไปนะคะที่ปุ่มเปิดเดิมก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ โดยที่ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องดึงหรือกระชากแล้วนะคะ แค่กดลงไปแบบนี้ก็คือฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาเลย ต่อไปนะคะที่รีโมทค่ะ ก็คือใช้เป็นรีโมทเดิมไม่มีการดัดแปลงนะคะ กดแช่ไปที่ปุ่มคลายล็อกนะคะ สามารถใช้งานได้ทั้งเปิดและปิดค่ะ ฝาท้ายก็จะดูดลงไปนิ่มๆแบบนี้เลยนะคะโอเค ต่อไปนะคะที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็จะเป็นระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้นะคะ ก็จะมี safety เหมือนกัน ก็คือสามารถใช้ได้ตอนที่รถดับสนิทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตะเปิดให้ดู โอเค สั่งงานไวมากนะคะ ใช้งานได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดเลยนะคะ สะดวกสบายมาก สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจสินค้าดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามที่เพจ JSPRO นะคะ หรือว่าเพจฝาท้ายไฟฟ้า P2M Auto Shop by JSPRO นะคะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe ให้ช่อง YouTube ที่ห้อง JSPRO ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ